สวัสดีครับนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันบริเวณสนามหลวงนะครับ ที่เมื่อวานนี้ผมพูดถึงนะครับว่าเราน่าจะต้องทวงคืนสนามหลวงให้กับประชาชนได้แล้วถูกไหมฮะ ปัญหาที่เราเจอคืออะไรครับวันนี้ นะครับ หนึ่งเนี่ย ผมต้องการทำความเข้าใจกับนิยามของสนามหลวงก่อนนะ ถามว่าไฟหลวงหมายความว่าไง ไฟหลวงก็คือ ไฟส่องสว่างจากภาษีประชาชนเพื่อประโยชน์สาธารณะถูกไหม ถนนหลวงล่ะถนนหลวงก็คือถนนจากภาษีประชาชนเพื่อประโยชน์ของการสัญจรสาธารณะถูกไหมฮะ สนามหลวงก็คือสนามหรือลาน ที่ดูแลโดยใช้ภาษีของประชาชนเพื่อประโยชน์ของสาธารณะเหมือนกันถูกไหม แล้วณวันนี้เราต้องมาดูครับว่า มัน ประโยชน์สาธารณะที่เกิดขึ้นจากสนามหลวงเนี่ยมันถูกจำกัดตัวลงมากนะ ไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้นะแต่การใช้งานสนามหลวงเนี่ยมีข้อจำกัดอย่างมาก และเบียดบังประชาชนอย่างมากนะ ผมทานซ้ำอย่างนี้ก่อน สนามหลวงเนี่ยแต่เดิมนะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ สนามหลวงแต่เดิมเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมของประชาชนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะถ้าเกิดใครจำได้ สมัยก่อนเป็นที่ขายหนังสือใช่ไหมฮะจากวังสลานลมใช่ไหมหน้าวังสลานลมก็ย้ายมาเป็นแผงหนังสือใช่ไหมครับขายที่สนามหลวงก่อนที่จะย้ายไปที่สวนจตุจักรใช่ไหม ตอนนั้นมีตลาดนัดด้วยนะเข้าใจว่าย้ายไปตอนปี 2530 เท่านั้นเองเพิ่งไม่กี่ปีเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดใครย้อนจำได้ก็จะรู้นะครับนะฮะ มีตลาดนัดด้วย มีแผงขายหนังสือด้วย สมัยก่อนมีคนมาเดินเล่น ปูเสื่อนอน นั่งเล่นพูดคุยกับเพื่อน มีม้าหิน นั่งคุยสภากาแฟเล่นหมากรุกดูดวงเล่นว่าว เดินเล่นชิวๆถูกไหมฮะ เดินจับมือถือแขนนั่งพูดคุยกับเพื่อนสวนเสฮะเป็นเรื่องปกติเป็นสนามเป็นลานที่มีชีวิตชีวาใช่ไหม คือเป็นลานที่ทุกคนสามารถ ใช้ชีวิตอย่างมีเสรีภาพใช่ไหมนี่คือเสน่ห์ของสนามหลวงที่เข้าได้ทุกทางใช่ปะ และณวันนี้ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะแต่เราถูกจำกัดสิทธิ์ในการใช้อ่ะ และที่สำคัญที่สุดคุณเห็นรั้วนั่นไหม รั้วเนี่ยที่คุณขึงมาถึงขนาดนี้ ผมถามว่าคนเดินเท้าจะเดินอย่างไรถ้าคุณสังเกตดีๆนะสักพักนะจะมีคนเดินลงมาที่ถนนละ เพราะว่า ไม่มีพื้นที่ทางเดินเท้าให้กับคนเลย อย่าว่าคนตาบอดเลยอย่าว่าคนที่ต้องใช้วีลแชร์เลยคนปกติทั่วไปอ่ะก็เดินไม่ได้ถูกไหมเพราะจะเจอไอ้ต้นไม้สีเขียวๆที่ล้อมต้นไม้ใหญ่ขวางทางเดินอยู่ถูกไหม และตรงนี้เนี่ยนะครับตรงข้างหน้าที่ผมผายมือที่มือที่ผมชี้ไปเนี่ยคือป้ายรถเมล์ฮะ และป้ายรถเมล์ตรงนี้ มีรถเมล์ผ่านถึง15สายหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คุณไม่เผื่อ ที่ให้คนยืนรอรถเมล์เลยเหรอ คำถามต่อ บางคนก็บอกว่า อ้าว อย่างน้อยก็เดินข้างในได้ ผมถามจริงเสน่ห์ของสนามหลวงคืออะไร คือลานกว้างที่คุณเข้าได้หลายทางเข้าออกได้หลายทางเนี่ย แต่ปรากฏว่าคุณต้องไปทางออกมีอยู่แค่ไม่กี่จุดอ่ะคุณบอกถ้างั้นคุณเดินข้างในสิแล้วคุณเดินข้างในแล้วคุณจะออกตรงไหนอ่ะ ถูกไหม ให้มันอำนวยความสะดวกในการเดินสำหรับประชาชนหรือเปล่าเปล่าเลย อย่าลืมนะครับว่า พื้นที่สนามหลวงเป็นพื้นที่ที่ทำกิจกรรมทางประวัติศาสตร์มาต่างๆมากมายถูกไหม ตั้งแต่ที่ผมบอกไงเดินเล่นทอดน่องใช่ไหมจนกระทั่งอะไรฮะกิจกรรมทางการเมืองถูกไหม เสวนาทางการเมืองใช่ไหมหรือแม้แต่การพูดไฮปาร์คใช่ไหมการเรียกร้องสิทธิต่างๆของประชาชนใช่ไหมการเอาปัญหาของประชาชนมาสะท้อนใช่ไหม หลายคนบอกว่าอะไรบอกว่า อ้าวสนามหลวงเป็น อะไรเป็นพื้นที่ที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน อ้าว ขึ้นทะเบียนโบราณสถานตั้งแต่เมื่อไหร่ 2520 ผมถามว่าตั้งแต่ 2520 เป็นต้นมาเนี่ยมีกิจกรรมทางการเมืองเกิดขึ้นที่สนามหลวงไหมก็มี การขายหนังสือที่พื้นที่สนามหลวงก็เพิ่งเลิกไปปี 2530 ดังนั้นคำว่าการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานไม่ได้หมายความว่าหวงห้ามไม่ให้ประชาชนใช้หรือจำกัดสิทธิ์ในการใช้ อย่างที่ทำอยู่ในปัจจุบันใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยผมว่าสนามหลวงมันควรต้องมีความมีชีวิตชีวาที่ประชาชนเข้ามาใช้ชีวิตเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจทำกิจกรรมทางสังคมและทำกิจกรรมทางการเมืองได้ตามสมควรด้วย หลายคนถามว่าแล้วมันจะผิดกฎหมายไหมไม่เลยครับ เนี่ย สนามหลวงฝั่งเหนือเนี่ย สามารถทำกิจกรรมทางการเมืองโดยถูกต้องตามพรบชุมนุมได้ทุกประการ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาจากการออกระเบียบในปี 2555 ที่ไปจำกัดการใช้งาน ของสนามหลวงเท่านั้นเอง หลายคนเถียงผมอีกอ้าว ก็คุณก็การทำรั้วแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเป็นระเบียบเรียบร้อย เสน่ห์ของสนามหลวงคืออะไรฮะคือการเข้าได้ทุกทิศทุกทางเป็นลานโล่งลานกว้าง ผมตั้งคำถามถ้ายึดตามพรบโบราณสถานนะการเอารั้วแบบนี้มาขึงเอาไว้เนี่ย คุณไปถามใครสิว่านี่คือทัศนียภาพที่ดีเหรอคุณมองจากตึกสูงลงมาคุณเห็น นี่ยังมีรั้วเขียวข้างนอกข้างในคุณยังเห็นรั้วเหล็กข้างในอีกนะ นี่เหรอทัศนียภาพที่ดีนี่เหรอการบำรุงรักษาโบราณสถานให้คงเสน่ห์ของสนามหลวงที่ดั้งเดิมเอาไว้ไม่ใช่เลยครับ
มันจะมีคำถามว่ามันจะสวนทางกับงบ180 ล้านที่เคยทำมาเพื่อจัดระเบียบเมืองเพื่อป้องกันคนไร้บ้านหรือเพื่อความปลอดภัย
ผมตั้งคำถามคนไร้บ้าน เขาห้ามเข้าไปข้างในก็จริงแต่เขาก็นอนอยู่ข้างนอก เขาก็ไปอยู่ที่อื่น ผมตั้งคำถามนะ ถ้าคุณจะพูดเรื่องปัญหาคนไร้บ้านเนี่ย รั้วมันแก้ปัญหาคนไร้บ้านเหรอหรือว่าแค่ ผลักให้คนไร้บ้านไปอยู่ที่อื่นกันแน่ ให้คุณจะเอาปัญหาที่เปรียบเสมือนขยะเอาไว้ใต้พรมแบบนี้ไม่ได้นะ คุณทำให้ปัญหากรุงเทพมหานครเป็นเหมือนหนูในท่อระบายน้ำไม่ได้นะที่พวกเราก็รู้ว่ามันมีอยู่จริง แต่เราแกล้งทำเป็นไม่รู้ด้วยผิวหน้าถนนที่สวยๆแบบนี้ไม่ได้นะ ผมคิดว่าอย่างนี้นะว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยถ้ามันสะท้อนออกมาปัญหาเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาคนไร้บ้านก็ดีเนี่ยถ้ามันสะท้อนออกมา เราเอาปัญหานั้นมาแก้ปัญหาดีกว่าแต่นี่คือการซ่อนปัญหาซุกปัญหาไว้ใต้พรมใช่ไหมซึ่งเราเห็นด้วยเหรอแล้วตั้งคำถาม คุณแก้ปัญหาอย่างนี้เหรออ่ะ คุณแก้ปัญหาด้วยการคุณบอกคุณป้องกันคนไร้บ้าน แต่คุณลดทอนสิทธิ์ของประชาชนไปกี่คน คุณลดทอนสิทธิ์ของประชาชนคนเดินเท้าไปกี่คนคุณสร้างความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอีกกี่คน มันคุ้มกันเหรอกับการ สิทธิ์ที่ถูกจำกัดแบบนี้ คำถามต่อมาก็คือว่า เราต้องการจัดระเบียบ ต้องการดูแลความสะอาดผมยืนยันตรงนี้นะ ผมเห็นด้วยกับการดูแลเรื่องความสะอาด ผมเห็นด้วยกับการเพิ่มมาตรการความปลอดภัยการมีเจ้าหน้าที่มาดูมีกล้องวงจรปิดมีไฟส่องสว่าง แต่ผมคิดว่ามันไม่ควรมีรั้วเพราะรั้วแบบนี้คือเป็นการทำลายทัศนียภาพทำลายเสน่ห์นะฮะทำลายการมีส่วนร่วมของประชาชนที่จะได้ใช้พื้นที่สนามหลวงมาแต่ดั้งแต่เดิม และถ้ายึดตามพรบโบราณสถานการทำรั้วแบบสิ้นคิดแบบนี้ นี่แหละฮะคือการทำลายเสน่ห์ของสนามหลวงให้หมดสิ้นไป
แล้วทิศทางที่จะเข้าถึงพื้นที่สาธารณะ แล้วก็ balance เรื่องความเป็นระเบียบเมืองด้วยสำหรับเรามันจะทำยังไงให้ทุกคนมันเข้ากันกับพื้นที่
ผมคิดว่าเบื้องต้นเนี่ย รั้วนี่มันเกิดจากอะไรฮะถ้าเราเห็นตรงนั้นเราเห็นตากรุงเทพมหานครเลยนะ รั้วเนี่ยสร้างโดยกรุงเทพมหานคร ตามระเบียบปี 2555 เราเอารั้วออกได้ครับ ให้สนามหลวงสามารถเข้ามาได้จากทุกที่ แล้วคุณอ้างว่าอะไรคุณอ้างว่าเพื่อประโยชน์สาธารณะ คุณไปดูสิโต๊ะม้าหินมีไหม แท่นน้ำดื่ม แท่นประปาดื่มได้มีไหม สุขามีแต่รถสุขาเราทำสุขาที่มันเป็นสัดเป็นส่วนได้ไหมอ่ะถ้าคุณจะทำเพื่อประโยชน์สาธารณะจริงๆคนที่มาวิ่งตอนเช้า เขาจะเข้าห้องน้ำที่ไหนก็มีรถแค่รถสุขา เอาละเขาจะดื่มน้ำเขาจะกดน้ำที่ไหนอ่ะเขาจะนั่งพักเขาจะนั่งที่ไหนล่ะ คือเสน่ห์ของสนามหลวงที่คนมาเล่นหมากรุกคนมาเปิดสภากาแฟพูดคุยเรื่องการเมืองหรือแม้แต่เปิดเวทีไฮปาร์ค ที่พูดถึงประเด็นการเมืองพูดถึงประเด็นทางด้านสังคมเรียกร้องนะการพัฒนาทางการเมืองเนี่ย เสน่ห์ตรงนี้มันหายไปไหนอ่ะ และอย่าอ้างพรบโบราณสถานมั่วๆเลยครับ ถ้าคุณคิดว่าการไปเหยียบหญ้าตาย การไปนั่งและทำให้หญ้าตายเป็นการทำลายโบราณสถานมันไม่ใช่ รั้วแบบนี้แหละที่ทำลายเสน่ห์ของสนามหลวงต่างหากที่เป็นการทำลายโบราณสถานทำลาย ความผูกพันระหว่างสนามหลวงกับคนน่ะ นี่คือสิ่งที่ทำลายโบราณสถานมากกว่า หญ้าปลูกไว้นั่งครับหญ้าปลูกไว้เดินครับหญ้าเปิดไว้ปลูกเอาไว้ดูครับ การใส่ม้าหินลงไปให้คนได้นั่ง ไม่ได้เป็นการทำลายโบราณสถานนะครับแต่เป็นการดึงเสน่ห์ของสนามหลวงให้กลับคืนมาสู่ประชาชนมากกว่า
ครับถ้าคุณวิโรจน์เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็คือจะมีการทวงสนามหลวงยังไงบ้างนะครับ
เอารั้วออกเบื้องต้นเลย เอารั้วออกนะฮะ ความสะอาดเหมือนเดิม นะฮะ ความปลอดภัยเข้มงวดเหมือนเดิมนะฮะ ความสว่างเหมือนเดิมมีเจ้าหน้าที่ดูแลเหมือนเดิมแต่เราเอารั้วออก นะปรับปรุงสาธารณูปโภคภายใน สนามหลวงห้องน้ำอาจต้องสร้างอย่างเป็นกิจจลักษณะละ ตู้กดน้ำดื่มม้านั่งต่างๆต้องมีละอย่างน้อยๆถ้าคุณเคลียร์รั้วออกได้ใช่ไหมการเดิน เหินของคนเดินเท้าก็จะสะดวกมากขึ้นถูกไหม ความปลอดภัยของคนเดินเท้าก็จะมากขึ้นคนรอรถเมล์ก็ดีขึ้นถูกไหม ผมไม่เข้าใจ คนที่ตั้งประเด็นว่าอ้าวคุณก็เดินข้างใน ใช่คุณเดินเข้าแล้วคุณจะออกตรงไหนอ่ะ คุณต้องออกตรงนู้นนะ คุณแค่จะเดินแค่ตรงเนี้ย ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะและการที่คุณอ้างเรื่องปัญหาคนไร้บ้าน คุณแค่ไล่ให้เขาไปอยู่อีกจุดหนึ่งเท่านั้นเองแต่คุณแลกกับการกระทบกระเทือนของสิทธิ์ของคนเดินเท้าอีกหลายคนซึ่งผมคิดว่ามันไม่คุ้ม
นอกจากรู้ออกแล้วจะพูดถึงให้การทำกิจกรรมที่มากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าครับถ้าที่เป็น
คือผมยืนยันนะถ้าเอาอ้างอิงตามพรบชุมนุมก่อนนะครับผมเชื่อว่า สนามหลวงส่วนเหนือเนี่ย ทำกิจกรรมทางการเมืองได้เสวนาทางการเมืองได้ไฮปาร์คได้ คือผมคิดว่า เราจะเป็นอะไรกับ ความขัดแย้งและการเห็นต่างทางการเมืองกันนักกันหนาเพราะธรรมชาติของคนเราก็เห็นไม่ตรงกันอยู่แล้วถูกป่ะ แต่การพูดการรับฟังต่างหากล่ะที่จะทำให้เราผสานความเข้าใจและหาทางออกด้วยกลไกประชาธิปไตยได้อย่างสร้างสรรค์และนี่คือกระบวนการที่สร้างสรรค์ของการหาทางออกในกระบวนการประชาธิปไตยนะ ถูกไหมแต่ปรากฏว่าพอคุณไปจำกัดสิทธิ์เขาอะ มันเกิดอะไรขึ้นอะคุณคิดว่าแล้วคนหยุดคิดเหรอ คนหยุดตั้งคำถามเหรอเปล่าเลยคนกลับไปรวมตัวกันกับกลุ่มคนที่คิดเหมือนกันและความขัดแย้งก็เพิ่มมากขึ้นจริงไหมเพราะเราฟังกันน้อยลงถูกไหม ผมว่าสนามหลวงควรกลับมามีเสน่ห์เหมือนเดิมและที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 2520 ที่มีการขึ้นทะเบียนโบราณสถานก็มีกิจกรรมทางการเมืองเรื่อยมานะครับผมคิดว่าเราอย่าปฏิเสธตรงนี้เลยถูกไหม นะ
การเป็นโบราณสถานของสนามหลวงจะทำให้การทำงานในฐานะผู้ว่าเนี่ยมันต้องไปดีลกับหลายหน่วยงานไหมครับ เช่นกรมศิลปากรหรือว่าแม้กระทั่งอยู่ใกล้พระราชวังด้วยอะไรเงี้ยครับ มันจะ
ผมคิดว่าการเปิดรั้วเนี่ยผมว่ามันกระทบกระเทือนขนาดนั้นผมต้องตั้งคำถามมากกว่ารั้วอย่างเงี้ย ผิดพรบโบราณสถานหรือเปล่ารั้วแบบนี้เนี่ยเหรอ ออกแบบ โดยหลักศิลปะวัฒนธรรมที่ถูกต้องหรือเปล่าถูกไหมผมเห็นก็คือรั้วเขียวๆถูกไหม และผมถามจริงใครผ่านไปผ่านมาก็บอกว่ามันขัดทัศนียภาพทั้งนั้น แล้วคุณเห็นไอ้รั้วเหล็กๆที่วางเอาไว้ไหม ตรงนี้เฮ้ยเสน่ห์ของสนามหลวงคืออะไรคือลานกว้างๆถูกไหม คุณเห็นอย่างต่างประเทศเนี่ยคุณจัตุรัสทราฟัลการ์ที่อังกฤษเห็นไหมไฮปาร์คที่อังกฤษไฮปาร์คที่ซิดนีย์ใช่ไหม มันมีอย่างนี้เหรอครับ มันไม่มีแบบนี้นะถูกไหมผมว่าเราคืนเสน่ห์ดั้งเดิมให้กับสนามหลวงเถอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเลิกรบกวนสิทธิของประชาชนคนเดินเท้าเถอะและอย่าไปจำกัดสิทธิการใช้ สนามหลวงเป็นพื้นที่สาธารณะแบบเกินควรเลยอย่าตีความที่มัน ล้นเกินนะครับ ผมว่ามันทำให้เสน่ห์ของสนามหลวงมันลดทอนลง
งั้นในการบริหารงานในฐานะที่เราอยากจะเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครถ้าหากว่าเปิดสนามหลวงแล้วเนี่ยกลับเป็นปัญหาเดิมๆที่เคยมีเช่นปัญหาความสะอาดปัญหาเรื่อง การจัดระเบียบภายในสนามหลวงที่อาจจะไม่มีใครมาเป็นเจ้าภาพในการจัดระเบียบเนี่ยคุณวิโรจน์ได้มีแผนคร่าวๆไหมครับถ้าหากว่าเป็นผู้ว่าเนี่ยจะมีหน่วยงานไหนที่ต้องเป็นแม่งานหลักในการดูแลหรือว่าจะมีมาตรการยังไงในการที่จะ manage
ผมถามตรงๆนะ ถ้าผู้ว่านะหาวิธีการที่จะดูแลความสะอาดนะ นอกจากรั้วไม่ได้นะ ผมว่าอย่าเป็นผู้ว่าเลย คุณอย่าเอารั้วมาอ้างเลย ตอนถามจริงคุณเอารั้วมาอ้างว่าคุณจะแก้ปัญหาคนไร้บ้านคนไร้บ้านก็นอนนอกรั้ว ใช่ไหม ถูกไหมงั้นรั้วเนี่ยเป็นการจำกัดสิทธิ์ครับเป็นการจำกัดสิทธิ์การใช้พื้นที่สาธารณะต่างหาก ถูกไหมแล้วมันไม่คุ้มแลกมันอาจจะได้อย่างที่คุณว่าจริงอยากจะได้จริงแต่มันคุ้มแลกกับสิทธิของประชาชนจำนวนมากที่ถูกกระทบกระเทือนเลยผมว่ามันไม่คุ้มแลกแล้วผมคิดว่าผู้ว่าสามารถหาทางสร้างสรรค์ในการดูแลเรื่องความสะอาดและความปลอดภัย ได้โดยที่ไม่ต้องใช้รั้วผมเชื่ออย่างนั้น
คุณวิโรจน์จะมีแนวทางแก้ปัญหาคนไร้บ้านควบคู่กับการขอสนามหลวงคืนหรือไม่ครับ
คนไร้บ้านเนี่ยมีสองกลุ่มที่เราต้องเข้าใจเขานะ หนึ่งคือคนไร้บ้านที่เขาสมัครใจไร้บ้าน ตรงเนี้ย เราก็ต้องยืนยันก่อนนะว่าเขายังคงมีสิทธิ์ในฐานะประชาชนเหมือนเดิมเขาเจ็บป่วยเขาต้องมีสิทธิ์ในการไปหาหมอถูกไหมฮะแล้วก็ต้องมีสิทธิ์ทุกอย่างในการเข้าถึงบริการของภาครัฐในฐานะประชาชนคนหนึ่งถ้าเขาสมัครใจไร้บ้านนะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งคือเขาเป็นกลุ่มคนที่ไม่สมัครใจไร้บ้านถูกทอดทิ้งหรือเจ็บป่วยทั้งกายหรือทางจิตใจก็ต้องใช้กลไกนะครับของหน่วยงานพัฒนาสังคมเข้าไปดูแลแก้ไขและคืนเขาสู่ครอบครัวนี่คือสิ่งที่เราต้องทำใช่ไหมแต่เราจะไปจับคนไร้บ้านทั้งหมด นะฮะมาขังเอาไว้อีกที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าไม่ถูกต้อง
การแก้ปัญหาอย่างนั้นน่าจะไม่ถูกต้องจริงๆควรจะจัดสรรเขาว่าคนไหนเนี่ย
ใช่
ควรจะแก้ปัญหาอย่างไรเช่นบางคนวิกลจริตเราก็ควรจะไปรักษา
ถูกต้อง
นะหรือว่าบางคนที่เขา ไม่มีที่อยู่อาศัยจริงๆเราควรจะหาทางทำยังไงให้เขาใช่ไหมเพราะกรุงเทพมหานครเนี่ย
แต่เราต้องยืนยันอย่างนี้ว่า คนไร้บ้านโดยสมัครใจ มีอยู่ทุกที่ โตเกียวก็มีถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
แต่เราควรแก้ปัญหาเลยนะ
โตเกียวก็มีถูกไหมฮะ
ไม่ควรจะปล่อย
ที่โซลก็มีถูกไหมฮะแต่เราผมยืนยันว่าเขายังคงต้องมีสิทธิ์ ในฐานะประชาชนโดยสมบูรณ์ใช่ไหมแต่คนที่เป็นคนป่วยหรือคนที่เขาไม่ได้อยากจะไร้บ้านแต่เขามีปัญหาทางจิตใจมีปัญหาทางร่างกายหรือมีปัญหาอะไรก็ตามมันต้องมีกระบวนการในการที่จะดูแลรักษาเขาแล้วคืนเขาสู่ สังคมครอบครัวตามปกตินะครับอันนี้คือชัดเจนอย่างนี้เลย
ผมเห็นด้วยนะกับการขอสนามหลวงคืนนะแต่ผมอยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งแก้ปัญหาคนไร้บ้านให้ถึงสุด
ยินดีครับ
ผมคิดว่าปัญหาคนไร้บ้านนี่แหละเป็นสิ่งที่ภาพพจน์ที่ไม่สวยงามสำหรับประเทศไทย
ครับ ครับ
มีคนนอนตามริมถนนเต็มไปหมด
คืออย่างนี้ ที่ผมยังยืนยันนะรั้ว
ช่วยแก้ด้วย
ไม่ได้แก้ปัญหาคนไร้บ้านเพียงแต่คุณผลักให้คนไร้บ้านไปอยู่ที่อื่น กรุงเทพมหานคร คุณมองแค่ทัศนียภาพสวยๆแล้วคุณซุกความเน่าความหนอนไว้ข้างในเหรอ
บางทีก็แค่จับไปขังคุกเฉยๆ
ไม่ครับ ผมกลับคิดว่าถ้ามันมีคนไร้บ้านเกิดขึ้นจริงมันคือการสะท้อนปัญหาให้เราเห็นปัญหาจริงๆว่าปัญหามันมีอยู่จริงและสังคมนี้จะได้ช่วยกันเยียวยาแก้ไขต่างหาก ผมถึงบอกผมไม่เห็นด้วยกับการเอาปัญหาสังคมไปซุกเอาไว้ให้มันเป็นเหมือนหนูในท่อที่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริงบนถนนสวยๆและเราก็พึงพอใจกับถนนสวยๆโดยที่ไม่คำนึงถึงปัญหาที่มันซุกซ่อนเอาไว้เลย
ฝากให้แก้
นะครับ
สองประเด็นนี้เลยนะครับ
ก็ยืนยันตามนี้นะครับ
โอเคแค่เปิดใช่พี่ไม่ต้องถึงขั้นรื้อพี่
ขอบพระคุณ เอาออก
แค่เปิดเอา
พับออกถ้ามันล้อจริงๆนะพูดง่ายๆนะครับ เราก็สามารถที่เอาออกได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งปลูกสร้างติดตรึงนะถูกไหม
ใช่ครับ
มันมีล้อถูกไหม ใช่ไหม ใช่ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศของ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับหนึ่งในผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในสังกัดพรรคก้าวไกลครับคุณผู้ชม
คือตั้งคำถามว่า ก่อนโควิดคุณนอนได้ไหม
เมื่อสักครู่คุณวิโรจน์ให้สัมภาษณ์ว่า
ในที่จอดรถทัวร์ แล้วคุณเอา
วันนี้ก็มา
อะไรมาจอดรถทัวร์เนี่ยไม่ทำลายโบราณ
เรียกว่าเป็นการ พูดถึงนโยบายหนึ่ง
ข้างในรถทัวร์
ของการลงสมัครผู้ว่า
คนจะเข้าไปนั่งไปนอนไปเล่นเหล้าไปดูโบราณ
กรุงเทพของเขานั่นคือการทวงคืน สนามหลวงนะครับซึ่งสนามหลวงอย่างที่คุณผู้ชมทราบว่าในปัจจุบันนั้นก็
อาร์ต ไปทำกิจกรรมเสวนาประชาชนไปดูสภากาแฟ
มีการปิด
อาจจะตำหนิรัฐบาลก็จะตำหนิฝ่ายค้านก็ตำหนิ
ไม่ให้บุคคลทั่วไปเข้าไป เรียกว่าใช้งาน
ทำไมเราจะเปิดเผยข้างนอกได้
ในพื้นที่อาจจะเป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์อะไรในลักษณะนั้นเนี่ยนะครับ ดังนั้นคุณวิโรจน์จึงประกาศว่าหากเขาได้รับการเลือกตั้งเป็น
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็จะมีการ
ผมถามแค่นี้ว่า
เขาเรียกว่าวางขั้นตอนการ
การ เรายอมรับ
ทวงคืน
รั้วที่มัน
สนามหลวงนะครับ
จำกัดสิทธิ์คนเดินเท้าเนี่ย
ซึ่งก็
แล้วการพูด
อย่างที่ทราบนะครับว่าตอนนี้ มีรั้วอยู่โดยรอบของสนามหลวงนะครับ คุณวิโรจน์บอกว่าถ้าได้รับเลือกตั้งก็จะมีการนำรั้วออกไปก่อนเป็นอย่างแรกซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายของเขาแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยมีการเพิ่มให้กลุ่มบุคคลหรือว่าให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามา จัดกิจกรรมหรือว่ามาใช้
คุณดูดิ พวกคุณเนี่ย
สาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับทั้งการนอนนั่งพักผ่อนแล้วก็เพิ่ม เรื่องของห้องน้ำเรื่องของจุดให้บริการต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้มากที่สุดเดี๋ยวเราเดินดูกับพี่วิโรจน์สักครู่หนึ่งนะครับ
ระวังรถระวังรถ
นี่ วันนี้ความเคลื่อนไหวอย่างที่บอกนะครับว่าความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่อนข้างคึกคักนะครับคุณผู้ชม เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเราก็ติดตามบรรยากาศการลาออกของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นการ ติดตามคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับหนึ่งในผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลก็ พามาชมพื้นที่ของสนามหลวง
ดูดิ
นี่ฮะ
คุณเดินไง คุณต้องเดินเล่นเนี่ย
ก็คุณวิโรจน์กำลัง ชี้ให้เห็นนะครับถึงทางเท้าบริเวณโดยรอบที่ อาจจะ ค่อนข้างแคบแล้วก็ไม่สามารถ เดินได้ เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ
นะครับที่หวังนะเขาบอกว่าห้ามใช้เกี่ยวกับการเมืองเนี่ย
มันเป็นระเบียบ ของหม่อมสุขุมพันธ์ออกมา ในปี55ก็แก้ไขระเบียบสิถูกไหมล่ะ คือคุณสามารถจัดกิจกรรมทางการเมืองได้ถูกไหม ใช่ป่ะภายใต้พรบการชุมนุมก็ได้นี่ถูกไหมก็บอกเลยว่าสนามหลวงฝั่งเหนือไงก็จัดได้นะครับนะฮะอ้าวนะฮะเขาเปลี่ยนนะฮะดูเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคุณเนี่ยคุณเริ่มฝึกทรงตัวอีกแล้วเห็นไหม เห็นไหมคุณไม่เดินได้ยังไง
ส่งตัวนะครับ
ครับนี่เป็น ปัญหาทางเท้าที่ คุณวิโรจน์กำลัง ชี้ให้สื่อมวลชนที่มาทำข่าววันนี้ดูนะครับว่าทางเท้าบางช่วงที่มีต้นไม้อยู่เนี่ยไม่สามารถเดินได้ โดยสะดวกนะครับ
55งั้นก็ตอนนี้ก็10 ปีแล้วใช่ไหมครับที่เขามีกฎระเบียบอะไรมาเข้มงวดเรื่องของสนามหลวง
เนี่ยคุณ ใช่ก็ดูดิเนี่ยคุณบอกคุณทวงคืนบาทวิถีคือถ้าเกิดผู้ว่าจะทวงคืนบาทวิถีคุณต้องกล้าพูดอย่างนี้ด้วยถูกปะ นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเที่ยวรู้ดีอ่ะดูดิ คุณจะเดิน คุณเดินดิคุณเดิน เนี่ยคุณต้องฝึกทรงตัวอยู่ตลอดเวลาถูกไหมเนี่ยคุณยังต้องเดิน คุณยังเดินแบบ ต้องเดินลงถนนเลยเห็นปะ เดี๋ยวดู สังเกตคุณเดิน ผู้สูงอายุจะเดินยังไง
ครับ
วีลแชร์จะใช้ยังไง คนตาบอดจะเดินยังไงนี่คำสั่ง นี่เหรอ inclusive design นี่เหรอ คือพูดแล้วผมว่าผม
ดูช่วง
ท้อใจมาก
พี่วิโรจน์
ในบรรดาแคนดิเดตผู้ว่าเนี่ยคุณวิโรจน์คนเดียวเลยที่มาพูดเรื่องบัตรวิถีที่สนามหลวง
คือวันนั้นบังเอิญว่าอยู่ในเวทีดีเบตแล้ว
ซึ่งก็มีเหตุผล
คือบังเอิญว่าผมเดินทางไปดีเบตแล้วผมก็ เจอปัญหาเองไงผมก็เลยพูดถึง แบบณวินาทีนั้นว่าปัญหามันอยู่ใกล้ตัวจริงๆไม่ว่าเป็นปัญหาบาทวิถีปัญหาพื้นที่สีถูกไหมแล้วคุณไปดูป้ายรถเมล์สิ15 สาย
ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศความเคลื่อนไหวการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร ในวันนี้นะครับเราเกาะติดมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา พลตำรวจเอกอัศวินประกาศลาออกและขณะนี้คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลก็พามาดูจุดที่คุณวิโรจน์พูดถึงว่าเป็นปัญหานะครับว่าเรื่องของพื้นที่สาธารณะต่างๆซึ่งเมื่อสักครู่คุณวิโรจน์ก็ประกาศว่าหากได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็จะมีการทวงคืนสนามหลวงด้วยการนำรั้วออกไปและเปิดพื้นที่ให้เป็นพื้นที่สาธารณะทั้งการจัดกิจกรรมทางการเมืองและการจัดกิจกรรมอื่นๆเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่และเพิ่มระบบสาธารณูปโภคต่างๆทั้งห้องน้ำน้ำดื่มสะอาดหรือแม้แต่บริการไฟส่องสว่างและการรักษาความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะหนึ่งในสิ่งที่ คุณวิโรจน์นำเสนอสักครู่คือการเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับทุกคนที่สามารถมาพักผ่อนมาขายของมาทำกิจกรรมต่างๆได้โดยที่มีจุดเด่นคือเรื่องของการไม่มีรั้วและสามารถเข้าได้ผ่านทุกช่องทางส่วนกรณีที่เป็นปัญหาเรื่องของผู้ที่เขาเรียกว่ากลุ่มคนไร้บ้านนะครับคุณวิโรจน์กล่าวว่าการสร้างรั้วตรงนี้เนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาในส่วนของคนไร้บ้านนะครับแต่กลับกลายเป็นการนำขยะซุกไว้ใต้พรมคือคนไร้บ้านยังมีอยู่เพียงแต่การสร้างรั้วตรงนี้ทำให้เขาไม่สามารถเข้ามาอยู่ได้แล้วก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ปัญหาควบคู่กันไปด้วยนี่เป็นบรรยากาศสดและความเคลื่อนไหว ในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร The Standard ยังคงเกาะติดต่อเนื่องครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ คุณสกลทีพัทยกุลหนึ่งในผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้ประกาศเปิดตัวทีมงานอีกสักครู่หนึ่งนะครับ 17 นาฬิกาเดี๋ยวเราจะตามไปสดกันที่คุณสกลทีและวันนี้อย่าลืมนะครับติดตาม The Standard Now กับการเปิดใจของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองที่แรกนะครับรายการแรกหลังจากการลาออกจากตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อมาลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตามคำประกาศของคุณอัศวินเพื่อที่จะกลับมาสารงานต่อนะครับความเคลื่อนไหวเรียกว่าค่อนข้างคึกคักขอบคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเราติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆกันต่อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ